สวัสดีครับท่านผู้ปกครองทุกท่านและก็นักเรียนทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็จะมาทบทวนนะครับ เป็นคลิปทบทวนในเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับ หลังจากที่เมื่อคราวที่แล้วเราได้เรียนเรื่องการกระทำความผิดทางแพ่งไปแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนต่อในเรื่องสิทธิมนุษยชนว่าสิทธิของเรานั้นมีอะไรบ้างนะครับ ที่สำคัญสำคัญนี้ให้พวกเราเนี่ยได้เข้าไป ชมในคลิปวิดีโอที่ครูได้เตรียมมาก่อนนะครับ ขอให้ไปชมคลิปวิดีโอเลยครับ
สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทุกคนนะครับสำหรับวันนี้รายวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับสัปดาห์ที่แปดนะครับวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของนะครับการมีส่วนร่วมในการปกป้องคุ้มครองสิทธิผู้อื่น ตามหลักของสิทธิมนุษยชนนะครับซึ่งจะมีองค์กรทางด้านสิทธิมนุษยชนที่มาเกี่ยวข้องกับในในเรื่องนี้นะครับซึ่งองค์กรทางด้านสิทธิมนุษยชนนั้นนะครับถือว่าเป็นหลักสากลที่ทั่วโลกให้ความสำคัญและให้ความสนใจในเรื่องของการเคารพสิทธิมนุษยชนนะครับมันจึงมีความสำคัญ เหนือไปกว่าการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ข้อบังคับของสังคมหรือข้อกฎหมายนะครับการดำเนินการทางด้านสิทธิมนุษยชนไม่ได้ เป็นหน้าที่ของรัฐเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นหากแต่ว่าเรื่องนี้เป็นของทุกหน่วยงานทุกองค์กรหรือทุกกลุ่มคนต่างๆที่ มีส่วนเกี่ยวข้องทางด้านสังคมรวมถึงแม้แต่ตัวของนักเรียนเองเช่นเดียวกันนะครับซึ่งในปัจจุบันองค์กรทางด้านสิทธิมนุษยชนทั้งภายในประเทศและ ต่างประเทศ มีอยู่เป็นจำนวนมากซึ่งก็เข้ามามีบทบาทในเรื่องการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคธุรกิจต่างๆก็แล้ว แต่นะครับสำหรับวันนี้ครูมีคลิปวิดีโอดีๆสาระน่ารู้ให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยกันครับ เชิญชมครับนักเรียน
ประเทศไทยเป็นหนึ่งในสมาชิกรัฐภาคีของสหประชาชาติ และได้ให้การรับรองปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน รวมถึงเข้าร่วมเป็นภาคีสนธิสัญญาระหว่างประเทศ ด้านสิทธิมนุษยชนหลายฉบับ ทำให้มีผลผูกพันที่จะต้องปฏิบัติตามพันธกรณีของสนธิสัญญา รวมถึงข้อตกลงระหว่างประเทศต่างๆ ซึ่งทุกรัฐบาลได้ให้ความสำคัญอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ รัฐบาลได้ประกาศยกระดับให้ประเด็นสิทธิมนุษยชนเป็นวาระแห่งชาติ สิทธิมนุษยชน ร่วมขับเคลื่อนไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อให้หน่วยงานทุกภาคส่วน รวมพลังขับเคลื่อนงานด้านสิทธิมนุษยชน ให้เกิดเป็นรูปธรรม ภายใต้กลยุทธ์ถอดรหัสวาระแห่งชาติ สี่ สาม สอง หนึ่ง โก กุญแจสู่สังคมสันติสุข ซึ่งมีทิศทางการขับเคลื่อนที่สำคัญประการหนึ่งคือ การขับเคลื่อนองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชน องค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชน เป็นแนวทางการพัฒนาองค์กรที่นำหลักการสิทธิมนุษยชนมาเป็นพื้นฐานในการบริหารจัดการ และการปฏิบัติงานในทุกระดับ เพื่อส่งเสริมให้เกิดการเคารพสิทธิมนุษยชนในองค์กร และป้องกันไม่ให้เกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชน ไม่ว่าจะต่อบุคลากร ผู้บริโภค หรือผู้รับบริการขององค์กรนั้นๆ อีกทั้งยังเป็นการลดความเสี่ยง หรือปริมาณข้อร้องเรียน ร้องทุกข์ กรณีได้รับผลกระทบจากการละเมิดสิทธิมนุษยชน โดยมีสาเหตุมาจากการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ หรือผลผลิตขององค์กร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หน่วยงานภาครัฐซึ่งมีหน้าที่ในการส่งเสริม ป้องกัน คุ้มครองสิทธิมนุษยชนให้แก่ประชาชน ย่อมต้องพัฒนาองค์กรให้มีคุณภาพ มีหลักการสิทธิมนุษยชนเป็นพื้นฐานในการดำเนินงาน โดยยึดแผนสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเป็นกรอบในการปฏิบัติ เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงสิทธิที่ควรจะได้รับอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกัน นอกจากนี้ในปัจจุบัน ภาคธุรกิจทั่วโลกมีการขยายตัวใหญ่ขึ้น ทำให้ภาคธุรกิจมีความเสี่ยงที่จะเป็นผู้กระทำการละเมิดสิทธิมนุษยชนมากขึ้น ประกอบกับปัจจุบันมีข้อร้องเรียนจากประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยภาคธุรกิจมากขึ้น สหประชาชาติจึงได้จัดทำหลักการชี้แนะของสหประชาชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชน The ยู เอ็น Guiding Principles on Business and Human Rights หรือ ยู เอ็น จี พี ขึ้น เพื่อเป็นแนวทางให้ทุกภาคส่วนจัดการกับปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกิดขึ้นโดยภาคธุรกิจ และส่งเสริมให้ภาคธุรกิจดำเนินกิจการโดยเคารพหลักสิทธิมนุษยชนที่สำคัญ สาม ประการ ได้แก่ หนึ่ง การคุ้มครอง หมายถึงการกำหนดหน้าที่ของภาครัฐในการคุ้มครองประชาชนไม่ให้ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยภาคธุรกิจ สอง การเคารพ หมายถึงการกำหนดหน้าที่ของภาคธุรกิจให้ดำเนินธุรกิจโดยการเคารพหลักการสิทธิมนุษยชน และ สาม การเยียวยา หมายถึงการกำหนดหน้าที่ของทั้งภาครัฐและภาคธุรกิจในการเยียวยาผู้ที่ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน ดังนั้น หากองค์กรภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และภาคธุรกิจตระหนักถึงความสำคัญของสิทธิมนุษยชนแล้ว ไม่เพียงแต่จะทำให้สถานการณ์การละเมิดสิทธิมนุษยชนของประเทศลดลง หรือประชาชนมีชีวิตที่มีความมั่นคง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ยังทำให้ประเทศไทยมีภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาของนานาประเทศ ดังนั้น องค์กรทุกภาคส่วนจึงมีความสำคัญที่จะต้องร่วมมือร่วมใจกัน พัฒนาศักยภาพองค์กรให้เคารพหลักสิทธิมนุษยชน เพื่อให้คุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยได้รับการปกป้อง คุ้มครอง ส่งผลให้สังคมมีความเสมอภาค เท่าเทียม และเป็นสังคมที่สันติสุขยั่งยืนต่อไป
นักเรียนเห็นไหมครับว่าในเรื่องของสิทธิมนุษยชนนั้นมันมีความสำคัญกับการดำเนินชีวิตของ สมาชิกในสังคมเป็นอย่างมาก เพราะว่าในโลกปัจจุบันนะครับในเรื่องของสิทธิมนุษยชนนั้นว่ามันถือว่าเป็นประเด็นที่มันมีความสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศที่เป็นสังคมแบบประชาธิปไตยนะครับที่มีการรวมกลุ่มหรือการจัดตั้งเป็นหน่วยงานหรือองค์กรเพื่อดำเนิน การพัฒนาเรื่องของสิทธิมนุษยชน ซึ่งในประเทศไทยของเรานี้ก็ได้ให้ความสำคัญในของเรื่องของสิทธิมนุษยชนเป็นอย่างมากนะครับดังจะเห็นได้จากบทบัญญัติหลายอย่างนะครับ หลายมาตราที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิทธิมนุษยชน การที่นักเรียนนั้นเป็นสมาชิกของสังคมนะครับ ในสังคมประชาธิปไตยคนหนึ่งนะครับ นักเรียนจึงควรจะมี ความรู้และมีความตระหนักในเรื่องของสิทธิมนุษยชน และสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในการส่งเสริมด้านสิทธิมนุษยชน รวมถึงการปกป้องนะครับ เพื่อให้มนุษย์จะได้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เนื้อหาสาระของวันนี้ก็ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับนักเรียนนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ครูไม่มีการบ้านมาฝากนักเรียนนะครับ แล้วเราไว้เจอกันในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ครูขอจบเนื้อหาสาระไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับนักเรียน
อ่าเป็นยังไงครับนักเรียนสิทธิของ พวกเราทุกคนนะครับคนเรานี้เกิดมาลืมตามาดูโลกแล้วก็ทุกคนจะมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน นะทีนี้ ในส่วนของสิทธิมนุษยชนที่เราได้ดูไปแล้วนะครับก็ ตอนนี้มาสรุปนะครับว่าสิทธิมนุษยชนนั้นมันคืออะไรยังไงนะครับในส่วนของคุณครูนะครับสิทธิมนุษยชนเป็นการแสดงออกถึงศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ นะแสดงถึงศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์นี่คือว่าทุกคนเราเนี่ยมีศักดิ์ศรีความเป็นคนนะความเป็นมนุษย์เหมือนกันเท่าเทียมกันทุกคน ที่ได้รับการคุ้มครองนะครับเราได้รับการคุ้มครองและปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันนะครับไม่มีข้อแตกต่างทุกคนจะได้รับการปฏิบัติหรือปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันไม่มีเหลื่อมล้ำนะว่าคนจนคนรวยหรืออะไรต่างๆนะ ทั้งสิทธิทางด้านการเมืองการปกครองนะสิทธิทางด้านเศรษฐกิจ นะสังคมและวัฒนธรรม นะครับทุกอย่างนะครับทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันเพื่อให้อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสงบสุขนะเมื่อกำหนดออกมาแล้วกฎหมายมีข้อบังคับออกมาแล้วนะคุ้มครองเราแล้วนะคุ้มครองเพื่ออะไรนะเมื่อเรามีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันนะทุกคนในสังคมก็จะอยู่อย่างเป็นสุขอยู่อย่างสงบสุขนะครับก็ รายละเอียดต่างๆก็ เอามีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปไปเจอกันในซูมอีกครั้งนะครับวันนี้ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ